เมื่อวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพล ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ดำเนินการขนส่งน้ำดื่มสะอาดจำนวน 36,000 ลิตร พร้อมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทรและผู้นำชุมชน นำน้ำประปาของหน่วยไปเติมในถังบรรจุน้ำ เพื่อให้ประชาชนในชุมชน บ้านหนองเสนิง ตำบลบ้านไทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ใช้ผลิตน้ำอุปโภคบริโภคต่อไป ในระหว่างการดำเนินการ โดยนำน้ำไปเติมลงถังพักน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาของหมู่บ้านจำนวน 6 เที่ยวรวม 63,000 ลิตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มและภัยแล้งที่ชุมชนกำลังเผชิญอยู่ การดำเนินการในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของกองทัพไทย ในการร่วมมือกับชุมชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยเหลือในสถานการณ์ภัยพิบัติอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54